สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่อยู่ในช่องพี่นัท Channel นะจ๊ะว้าวว้าวนะคะตอนนี้เราก็ดำเนินการต่อค่ะนะคะ
น้องๆออกมาก่อนเราพ่อกับลูก
นะ ทำต้นซากุระนะคะของเราแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่นะคะมันยังไม่เสร็จ แต่เราจะให้ดูนะคะว่ามันสวยแค่ไหนนะคะต้องเดินรอบต้นนะคะนี่นะคะดูหลายๆมุมนะคะ เอฟ ซี เนาะ
ยังไม่เสร็จนะคะดอกไม้เพิ่งมาเมื่อวานมามาค่ำเนาะเมื่อวานมาค่ำไหมพี่นัท
นี่นะ ว้ายตกหลุมนะ มามืดค่ะมามืดค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
ฝนตกด้วยนะคะ ป๊าดนี่ค่ะ
เรามาดูต้นซากุระนะคะที่บ้าน
นี่นะคะ ใครคิดได้ไง
นัทค่ะ
พี่นัทนี่แหละเป็นคนคิดนะคะ เอฟซีเนาะ
พี่นัทบอกว่าหมดหมดเท่าไหร่นะห้าพันแล้ว
นะคะ ห้าพันแล้วจ้า
ห้าพันแล้วนะคะเมื่อวานนี้สองพันนี้เนาะ
ห้าพันแล้วนะคะต้นนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะหมดไปห้าพันแล้วค่ะ
สวยมากเลยค่ะสวยมากนะคะซากุระค่ะ
นะคะยังซื้อดอกไม้นะคะมาแซมอีกนะครับเนาะ
มีสีชมพูขาวแดง
นี่นะคะยังไม่เสร็จนะคะ
ขาวชมพูเนาะ
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะเราจะ
เข้มชมพูเข้มค่ะ
มาดูเขาตอนที่เขาทำนะคะ เอฟ ซี เนาะอ่ะเราจะมาดูดีเดย์ทำนะคะว่าทำยังไงเนาะ นะคะแม่ออฟเป็นไงเลิศหรูอลังการไหม
เลิศเลิศค่ะสวยมากเลย
นะคะยังไม่เสร็จจุดจุดประสงค์คือเราอยากให้ยูทูบเบอร์บ้านเรานะคะมีจุดเซลฟี่นะคะเนาะ
งาน มีจุดเซลฟี่นะคะ
นะทำ ทำหน้าปกนะคะแต่นะหลังจากเสร็จงานลุงเราขออนุญาต ยกเข้าบ้าน นะคะเพราะว่า เพราะว่ามันตากแดดตากฝนเนาะนะคะ
ยกไว้แม่ก็เก็บไว้สิ
ใช่เก็บไว้
แล้วก็ถ้ามีงานก็เอาประดับอีก
ใช่มีงานเราก็จะออกมาอีกนะคะ เอฟ ซี เนาะนะ
ใช้ได้ตลอดเลย
นะอดีเดย์แต่งกิ่งให้แม่ออฟดูสักกิ่งหนึ่งก่อน
ครับผม
อ่ะคุณคุณจูนเครื่องหรือยัง
เดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์ผมก่อน
อืม อ๋อค่ะนะคะนี่นะคะเป็นไงแม่ออฟอลังไหม
อลังการงานสร้างเลยค่ะ
นะ อลังการมากนะแม่ออฟนะ หนูไปเห็นในเมือง
อลังการงานสร้าง
นะคะ
จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะนะ
นี่ ใช่ให้ลุงโดยเฉพาะ
เอฟซี ท่านไหนเนาะ
เอฟ ซี นะคะพี่นิสารักนิสานะคะพี่ลินดาสตอรี่นะคะ
โอ้จ้ะ
พี่พี่พี่ดวงลอนดอนนะคะแล้วก็เอฟ
โอ้
ซี สายลุงพลทุกคนเลยนะคะเนาะนะคะแล้วก็มีคนละนิดละหน่อยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้เอ่ยนามก็คือมีหม่าม้านะคะเนาะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่นะ
จ้า รวมด้วยช่วยกันนะคะเนาะรวมพลังนะคะ
ค่ะร่วม ค่ะรวมพลังร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
จ้า
รวมพลังช่วย
น่ารักมากเลย
ค่ะนะคะเป็น
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ
เอฟ ซี บอกว่ายังไงรู้ไหมแม่ออฟ
ที่ให้มีต้นซากุระนะคะที่กกอก
ไอ เอฟ ซี น่ะไม่ได้บอกหรอกค่ะแต่ไอพี่นัทเนี่ยแหละค่ะเสนอค่ะแม่ เสนอหน้าทำเองค่ะ
อ๋อสนุนาทำซากุระ
ค่ะนะเพราะว่ามันมีแต่ป้ายกับลูกโป่งเนาะแม่เนาะหนูก็คิดว่าเอ๊ะ
แล้วลูกโป่งก็จะเป่าไหมคะ
ลูกโป่งสั่งสั่งเขาเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเขามาส่ง
แล้วเขาจะมัดมาส่งปะ
ใช่เขาจะทำเป็นช่อมาส่งแล้วแม่ดูนะคะสวยเสื้ออลังอลังการงานสร้างเอ่อจัดปานประหนึ่งว่าเราทำเป็นงานโรงแรมนะคะแม่เพราะ
โห
เพราะว่าเราอยู่โรงแรมเนาะเราชินกับบรรยากาศอย่างนั้นเนาะแม่เนาะ
สุดหรูสุดหรูเนาะ
ใช่นะคะเราก็เลยเลิศหรูอลังการนะคะ
อันนี้ก็ลดแล้วค่ะรถก็มันแปนแล้วนะคะ
ค่ะนะคะซากุระบานที่กกอกนะคะ
บานสะพรั่งเลยนะคะสวยงามค่ะ
นะคะ อันเล็กหมดแล้วเหรอดีเดย์
หมดแล้วพี่
เอ้าอันเล็กหมดแล้วบอก
ผมใส่หมดแล้ว
เอามาบอกเมื่อวานได้ซื้อมามันจะพอบ่
เดี๋ยวเพิ่นก็จะผสมกันไปนะคะเนาะ
เออมันมีก็เทปใสเนี่ย อ่านี่นะผสม
นี่ตรงนี้จะเป็นสีชมพูนะคะขาวแล้วก็มี
ใช่นะคะ
ถ้าไม่พอเราค่อยเอากระเทียม
หลายๆสีจ้า
พัน
เพิ่ม
มาก่อน
บบอกเมื่อวานนี้เราก็ลืมนึก
นี่ค่ะ
แล้วสีฟ้าเหลือกี่อันอันนี้บอก
ดูก็ได้นะคะ เอฟซี
ฮะ
เหลือแค่นี้บอก
ขาวชมพู
ใช่
อ๋อ
บานเย็น
ไปถามพี่เพชรที่สายเล็กยังอยู่ไหมมันน่าจะอยู่
อันนี้ยังไม่ได้ผสมนะคะถ้าผสมก็จะสวยนะคะเดี๋ยวมันก็จะจัดไปเรื่อยๆค่ะ
มามามา
อืม
เพื่อความสวยงามนะคะ
งานงานฝีมือเราเลี่ยงไม่ได้
อ่า ใช่งานฝีมือเราต้องทำเมื่อเช้า
ค่อยๆทำไปนะคะ
เมื่อคืนพี่เพชร ตากฝนไว้นะมันเลยหนักเนาะ
ทำเมื่อเช้านี่บอกค่ะต้นนี้นะ
เมื่อวานค่ะ
เมื่อวานนี่ค่ะ
ทำเมื่อวาน
โอ้ตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่ทำกันตั้งแต่เมื่อวานจนดอกไม้หมดแล้วก็เราก็ไปทำอีก นะคะ
ที่หนูไม่ได้ไปรำอ่ะเมื่อวานนี่แหละเอาน้องมุกตาดีๆเป็นคนท
ใช่ อ่า อ
โอื
ม
ำ
้
หนูก็เลยไม่ได้รำ
นี่นะตัวตัวเล็กนี่นะ เอียง
นี่ยัง เอาขึ้นได้ไหม
อืม อืม เราจะดูดีเดย์ทำนะคะดีเดย์เป็นคนจินตนาการสูงแม่
ใช่ค่ะ
อืม
เขาทำได้เขาทำได้สวยมาก
อืม เขาทำได้นะคะเขาเป็นผู้หญิงค่ะเขาไม่ได้เป็นผู้ชายนะคะ นี่นะใช่ไหมดีเดย์นะ ว้าวนะคะ
ครับผม ผู้หญิงครับผม
ดูไปดูมานะคะไม่หมุนมาแล้วค่ะ เอฟ ซี ใครก็ไม่รู้นะคะเป็นไงคะคุณเสือคุณรู้สึกว่ายังไง เลิศไหมคะ
สวย
นะที่เซลฟี่นะคะคนที่จะถ่ายรูปคนแรกคือเสือพาไปนะคะ
นี่นี่เราจะหาซื้อ
นะคะ
แชะให้แม่เนี่ย
ต้องเอาใบออกดีเด
แม่แม่เรา
ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอไม่สวยนะ
ครับผม
ถ่ายก็ได้หรือทำคลิปก็ถ่ายได้หรอซื้อ
จะตัดแบ่ง
ไม่ไม่ไม่เอาใบออกมันไม่สวยเนาะ
ได้
เอาใบออกเถอะ
ทำไปจุ๊บใช่ไหม
ป้าหูแม่ละซื้อ
ได้เหรอ
นี่ไง
โอเคได้ตัดออก
อย่างนี้เหรอเสือ
แม่
โอ้ยเด้อค่ะนะคะโอ้ยมีคนถ่ายแบบแล้วนะคะ เอฟซี
หันมองดอกไม้นิดนึงโอเค
เนาะ โอ้
นั่นแหละนั่นแหละ
ยเด้อค่ะนะ
ป้า
โอ้ยประเดิมคนแรกเลยนะคะ เอฟ ซี เอ้ยนะคะงามบ่ งามคักงามขนาดนะคะ เอฟ ซี เอ้ย
งามโทษงามเหลือแล้วค่ะ
ป๊าดนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จยังอีกเยอะนะคะ อีกเยอะค่ะ อลังการงานสร้างเดี๋ยวดูป้ายนะคะแม่ออฟนะคะดูลูกโป่งแล้วมันจะเข้ากันพอดีเลยนะครับเนาะ
สวยงามนะคะสวย จ้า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 เดี๋ยวจะดูพรุ่งนี้ใช่ไหมเรานี่
พรุ่งนี้เราจะยกออกไปนะคะ
แล้วก็พากันมายกออกไปนะคะนี่
ใช่นะคะ สวยมากนะคะ
แล้วก็จะเปิดเพลงญี่ปุ่น
ค่ะเราจะเปิดเพลงญี่ปุ่นเพลงอะไรดีเสือร้อง
เพลงญี่ปุ่นด้วยป่ะเสือ
เดี๋ยวไปหาเพลงญี่ปุ่นมา
เพลงญี่ปุ่นให้ฟังหน่อย เปิดเพลงญี่ปุ่นให้ฟัง
แล้วก็
ร้องได้ไหมเพลงญี่ปุ่นนะ
หน่อย
ประเด็นคือจะติดลิขสิทธิ์ไหม
อ่า ไม่ติดไม่ติดเอาลองดูที่ไม่มีดนตรีร้องหน่อย
ถุงปัง
บอ บอแมนอันนั้นมันเพลงจีนเว้ยนะ
ขอขอบคุณนะคะขอขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่กดไลค์กดแชร์
อ่า อ่านี่นะคะเรียบร้อยนะคะฝากขอบคุณทุกคนนะคะ
กดกระดิ่งนะคะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ
เอฟซีทุกท่านนะ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ